นี้ สิบแปด ดอลลาร์เลย ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ก็ได้รับเงินตอนเที่ยงวันของวันนี้นะครับ ครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับ งานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินฟรีมาแนะนำนะครับ
Okay.
แอปนี้ไม่ต้องชวนเพื่อนนะครับ เล่นได้ด้วยตัวเอง ถอนเงินได้จริงนะครับ ไม่มีการสุ่มจ่าย ตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ เล่นได้ทาง iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายไม่เชิญเพื่อนนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้ไปสมัครใช้งานได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับผม แล้วก็กดติดตามช่องนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง หนึ่งแสน ซับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ในช่องงานฟรีเนี่ย ก็มีหลายรูปแบบสำหรับการหารายได้เสริมออนไลน์นะครับ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ ก็สามารถเข้ามาดูได้ในช่องของผมเลยนะครับ จะเป็น PayPal True Money Wallet ก็มีนะครับ แบบเป็นการเล่นเกมก็มีนะครับ ผมก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ซึ่งผมก็จะสอนเป็นแนวทางในการทำ สำหรับใครที่อยากจะทำตามก็สามารถทำได้ ใครที่ไม่อยากทำตามก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับ โอเคนะครับ หลายคนน่าจะมีมือถืออยู่แล้วนะครับ จะเป็น iOS หรือว่า Android หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้ ย้อนกลับไปนะครับ ไปที่ Play Store ของเราเลยนะครับ ผมใช้เป็น Android นะครับผม Oppo นะ เอฟ เก้า นะครับ ให้เรามาค้นหาแอปที่จะต้องการดาวน์โหลดก็คือแอปนี้ นะครับ แอปนี้มีชื่อว่า เดี๋ยวผมขอ ดูก่อนนะฮะ เขียนถูกหรือเปล่าเนี่ย โอเค แอปนี้ชื่อว่า Surveyon นะครับ แอป Surveyon เนี่ยเปิดมานานแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเปิดตั้งแต่ปีพศอะไร นี่นะครับผม วางจำหน่ายเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ เปิดมา หก ปี อัปเดตครั้งล่าสุดนะครับผมก็คือ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกสาม นะครับ ยอดการดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านดาวน์โหลดนะครับผม แอปนี้ก็ยังคุณภาพเดิมนะครับ ยังจ่ายแบบปกติ ไม่มีการสุ่มจ่ายนะครับ ในส่วนของตัวแอปเนี่ย สามารถติดตั้งลงมือถือได้เลยนะครับ ไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เป็นการทำแบบสำรวจนะ กดเปิดไปเลยนะครับ ผมเพิ่งดาวน์โหลดเมื่อกี้เลยนะครับ ในส่วนของวิธีการสมัครนะครับผม เราก็เลือกช่องทางการสมัครได้เลย จะเป็นอีเมลหรือว่า Facebook นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม เมื่อเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะ ผมใช้การล็อกอินโดยการใช้ Facebook นะครับ ดูที่ด้านบนนะครับ เนี่ย ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Facebook จากนั้นเนี่ยเขาจะให้เราตั้งชื่อผู้ใช้งานตรงนี้นะครับ ก็ให้เราตั้งชื่อของเราลงไป จะเป็นชื่อเล่นหรือว่าชื่อจริงก็ได้ เป็นภาษาอังกฤษอย่าตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเราตั้งชื่อของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราติ๊กถูกตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ดำเนินการนะครับผมกดเข้าไป โอเคนะครับชื่อของเรานะครับผมจะต้องมีตัวเลขผสมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตัวเลขเข้าไปนะ โอเคชื่อนี้ละกัน กดดำเนินการใหม่นะครับ โปรดใช้ ตัวเลขและตัวอักษรตั้งแต่ Z และศูนย์ถึงเก้าเท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมแก้ไขนิดนึง เป็นตัวพิมพ์เล็กด้วยกัน แล้วกดดำเนินการใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งใหม่นะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ อ่ะลองดูอีกที โอเคได้ละ ให้เราตั้งเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กนะครับในส่วนของภาษาอังกฤษเมื่อกี้เนี่ยผมใส่ตัวพิมพ์ใหญ่ไปนะครับมันเลยไม่ได้จากนั้นเนี่ยก็ให้เราตั้งวันเดือนปีเกิดนะครับเลื่อนลงไป เอาแบบมั่วๆหรือว่าตามความจริงก็ได้แล้วแต่เรานะครับ กดตกลงนะครับ จากนั้นก็เลือกเพศนะครับผมกดสำเร็จ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจนะครับผมอันนี้มันเด้งเข้าไปที่เว็บไซต์นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้เราเข้าไปใช้งานที่แอปเหมือนเดิมนะครับ อ่าอย่างที่ผมพูดไปนะครับผมแอปนี้เป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองนะครับในส่วนของแบบสอบถามเนี่ยจะขึ้นตรงหน้าแรกเลยตรงนี้นะครับซึ่งคะแนนเนี่ยมันได้เยอะมากบางครั้งแบบสอบถามเนี่ยมาเป็น หนึ่งพัน คะแนน สองพัน คะแนนหรือว่า สี่พัน ถึง ห้าพัน เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูต่างๆของแอปกันนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับด้านล่างเลยนะครับผมแอปนี้บอกไว้ก่อนนะเป็นภาษาไทยนะครับใช้งานสะดวกและก็ง่ายมากๆนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับเป็นอีเวนต์นะครับอีเวนต์เนี่ยก็คือการจัดกิจกรรมของทางแอปนะครับที่เขาจะจัดอีเวนต์ขึ้นมาให้เราเข้าร่วมเพื่อที่จะได้รับคะแนนหรือว่ารางวัลต่างๆนะครับตรงนี้เราก็ต้องติดตามนะครับนี่ดูตรงนี้นะครับ แบ่งปันภาพถ่ายที่มีสีสันที่ดีที่สุดของคุณและรับ ห้าแสน point นะครับหรือว่า ห้าแสน คะแนนนะครับระยะเวลาของกิจกรรมนะครับวันที่หก อ่าวันที่ยี่สิบสองเดือนหก สองพันยี่สิบถึงวันที่แปดเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบนะครับตรงนี้ก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมของเขาได้นะครับถ้าคุณเป็นผู้โชคดีก็จะได้รับ ห้าแสน คะแนนเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับ ต่อไปนะครับเมนูที่สองตรงนี้นะครับ ตรงหน้านี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของการโหวตนะฮะ น่าจะเป็นการโหวตนะ สำหรับการโพสต์ของทางแอปนะครับเราก็สามารถเข้ามาร่วมโหวตได้นะครับชอบมากนะครับตอบโพลนี้นะครับแล้วก็กดตกลงได้รับหนึ่งคะแนนนะครับการตอบโหวตตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับคะแนนด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยผมได้รับมาหนึ่งคะแนนเห็นไหม หนึ่ง พี ด้านบนเนี่ยก็คือคะแนนของเรานะฮะ ไม่รู้ว่าหนึ่งวันเนี่ยตอบได้กี่ครั้งนะก็ลองมาทำดูนะครับแอปนี้คนเล่นเยอะนะครับผมต่อไปนะครับในส่วนของ Home นะครับ Home เนี่ยก็คือหน้าตาของแบบสำรวจนั่นเองนะครับ จะขึ้นที่หน้านี้ทั้งหมดเลย หลายคนที่ทำนะครับก็มาทำตรงหน้านี้นะครับ ในส่วนของแบบสำรวจ ผมไม่การันตีนะครับว่า หนึ่ง วันเนี่ยจะมีแบบสอบถามเข้าหรือเปล่านะครับ บางวันอาจจะมีมาหรือว่าไม่มี เราต้องเข้ามาดูในส่วนของแอปบ่อยๆ บางทีมันอาจจะแจ้งผ่านอีเมลของเรานะครับ ก็ลองเข้ามาดูได้ในส่วนของแอปนะครับ ว่ามีแบบสอบถามให้เราทำหรือเปล่านะครับ ต่อไปเป็นประวัตินะครับ ตรงนี้ก็เป็นประวัติคะแนนของเรานะครับ ผมได้จากการทำแบบสำรวจเมื่อกี้เลยหนึ่งคะแนนนะครับ ต่อไปนะครับ มีการแลกเปลี่ยนด้านขวามือตรงนี้ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแลกเปลี่ยนเข้า PayPal เท่านั้นนะครับ ในส่วนของการถอนเงินหรือว่าการแลกเงินเนี่ยจะผ่าน PayPal เท่านั้น ไม่มีในส่วนของ Wallet หรือว่าธนาคารนะครับ กดไปที่ PayPal นะครับ แล้วเราก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ดูนะครับ ว่าการแลกเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับผมกดดำเนินการต่อด้านล่างนะครับ การถอนเงินนะครับ ผมขั้นต่ำอยู่ที่ สองหมื่น คะแนนนะครับ ก็ประมาณ สอง ดอลลาร์นะครับ สอง ดอลลาร์ก็ หกสิบ บาทไทยนะครับผม นี่ ตรงนี้ให้เรากรอกอีเมล PayPal ลงไปในช่องนะครับ อีเมลผู้ใช้บัญชี PayPal นะฮะ นี่นะ อีเมลบัญชีผู้ใช้ PayPal เราก็กรอกลงไปในช่องนี้เลย เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินขั้นต่ำอยู่ที่ สอง ดอลลาร์ สองหมื่น คะแนนนะครับ แอปนี้ก็อาจจะใช้เวลาในการทำ อ่า เวลาการอดทนนิดนึงนะ อดทนในการทำนะครับ เพราะว่าความพยายามนะครับ จะทำให้เราสำเร็จนะครับ เพราะว่าแอปนี้ไม่ต้องชวนเพื่อนนะครับ ต่อไปนะครับ การถอนเงินนะครับผม ไม่รู้ว่ามีค่าธรรมเนียมหรือเปล่านะ น่าจะไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับไปนะครับ ผมมาดูที่รูปฟันเฟือง ว่าต้องกรอกข้อมูลอะไรเพิ่มหรือเปล่า ตรงนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของข้อมูลส่วนตัวมีอีเมล มีวันเดือนปีเกิด มีเพศ แล้วก็ให้เราเปิดตรงนี้ไว้นะครับ ในส่วนของการแจ้งเตือนว่าจะมีแบบสอบถามเข้าหรือเปล่านะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับคนที่เขาทำแอปนี้กันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของกลุ่มเงินฟรีแอปของพี่โดมสองสามนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยหลายคนอยู่ในกลุ่มนะครับ บางคนก็มีแต่คนเก่งๆนะครับ ที่เขาทำเงินได้จริงนะครับผมมาเดี๋ยวเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็ขออนุญาตเจ้าของโพสต์ทุกโพสต์ด้วยนะครับ เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ คนแรก แอปนี้ก็เจ๋งสุดๆนะครับ ถอนวันเสาร์เงินก็เข้าวันจันทร์นะครับ ชื่อแอปนี้เลย แฮชแท็ก Surveyon นะครับ ถอนไปที่ สองหมื่นสองพัน คะแนนนะครับ อยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ ดอลลาร์นะครับ นี่ฮะ ถอนเงินได้จริง ชัดเจนแน่นอนนะครับ นี่เลย ขั้นต่ำอยู่ที่ สอง ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็เป็นของ Surveyon เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อน บิลของ Surveyon นะครับผมให้เราดูชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับผม อ่าดูให้ดีนะครับ แล้วก็ลงไปดูที่บิลนี้ นี่ครับ ถอนที่เจ็ดดอลลาร์จุดหนึ่งศูนย์นะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของแต่ละบุคคลนะครับว่าจะทำได้แค่ไหนนะครับ อันนี้ สิบแปด ดอลลาร์เลย ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ก็ได้รับเงินตอนเที่ยงวันของวันนี้นะครับ อันนี้นี่ได้รับ สิบแปด ดอลลาร์ถือว่าเยอะมากนะครับผม ก็ลองไปทำกันดูได้ หลายคนก็ใช้แอปนี้นะครับในการหารายได้เสริมนะครับ แอป Surveyon ใครเจอปัญหานี้บ้างนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ลองทำดูนะ อ่าโอเคนะครับ มาถึงคุณสกายไลน์นะครับ คนนี้ก็เก่งมากนะครับ คนนี้เนี่ยเขาโพสต์ทุกวันนะครับ เป็นการโพสต์นะครับ โพสต์รูปภาพ โพสต์ลิงก์ หรือว่าโพสต์งานต่างๆ เหมือนกันแนะนำเพื่อนด้วย แต่แอปนี้เขาไม่ได้แนะนำนะครับผม แอปนี้เป็นแอป Surveyon นะครับ แฮชแท็ก Surveyon นะครับผม นี่ก็เป็นบิลนะครับ สิบสามจุดสามสอง ดอลลาร์นะครับผมได้รับเงินวันที่ หก กรกฎาคม นี่ ชัดเจนแน่นอนแอปนี้นะครับ หลายคนทำแอปนี้นะครับผมนี่ฮะ กดถอนไปเมื่อคืนครับ สี่ทุ่มกว่าเที่ยงคืนเงินก็เข้าแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็ยังจ่ายแล้วก็ยังจ่ายไวเหมือนเดิม นะครับ ก็ลองทำดูได้นะครับ หลายคนอยู่ในกลุ่มนี้ก็มีคนที่เขาได้รับเงินจากการหารายได้เสริมฟรีเยอะมากนะครับ สองหมื่นสามพัน นะครับผม ลองมาทำดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ Surveyon นะ ควรที่จะโหลดติดเครื่องไว้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบสอบถามหรือว่าคนที่เพิ่งจะเริ่มนะครับ แนะนำแอปนี้เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ